สวัสดีครับ วันนี้สองรถสวยจะมานำเสนอรถขุดเล็กนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมอีกแล้วนะครับผมสำหรับรถขุดเล็กยี่ห้อโคมัสสุ พี ซี ยี่สิบห้า รุ่น เจ็ด นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีลาย piping มาด้วยนะครับ หรือเรียกง่ายๆก็คือลายหัวกระแทกลายแยกนะครับ ตัวนี้ใช้สำหรับเจาะ ต่อเข้ากับหัวกระแทกหัวแยกนะครับ สามารถเจาะปูนเจาะอะไรได้นะครับผม ตัวนี้เครื่องยนต์ก็มีขนาดอยู่ที่ สาม สูบนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยของโคมัสสุนะครับผม บูมอาร์มอะไรยังสวยอยู่นะครับผม ช่วงล่างเป็นช่วงล่างโซ่แท็กเหล็กนะครับผม มีใบมีดดันหน้ามาให้ด้วยนะครับผม สำหรับตัวนี้ราคาก็เดี๋ยวผมบอกไว้ท้ายคลิปนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะดูภาพเพิ่มเติมรูปภาพเพิ่มเติมก็ผมแปะไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะครับผม อันนี้ก็เป็นการเทสขับให้ดูนะครับว่ารถขุด การสวิงการ ขุดเป็นยังไงนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่พานทองชลบุรีนะครับผมถ้าหากท่านใดสนใจ แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมก็สามารถเข้ามาได้นะครับหรือจะมาทดลองเทสขับดูก็สามารถเข้ามาได้นะครับอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับผม หากลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าชิ้นนี้ก็อย่าลืมโทรมาจับจองกันได้นะครับหรือโทรมาสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับสำหรับรถขุดเล็กยี่ห้อโคมัสสุ พี ซี ยี่สิบห้า รุ่น เจ็ด คันนี้นะครับคันนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับผม ก็ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผมถ้าหากท่านใดไม่อยากพลาดรถขุดเล็กโคมัสสุ พี ซี ยี่สิบห้า รุ่น เจ็ด คันนี้ก็รีบโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ